สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว Everest บ้างนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันมาบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ยอดขายก็ตัว Next Gen นะขายดีทุกรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถเจ็ดที่นั่ง รถอเนกประสงค์ รถครอบครัวของเรานะคะ ซึ่งขายดีตั้งแต่ตัวเครนสปอร์ตไทเทเนียมนะคะ แล้วก็ Wildtrak ขายดีทุกรุ่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องรอรถนานแล้วด้วยนะคะ คันนี้ก่อน คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ในรุ่นของไทเทเนียมขับ สอง นั่นเองนะคะ เป็น สิบ speed เหมือนกันนะคะ แต่เป็นมีความแตกต่างตรงขับ สอง นั่นเองเนาะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน นะคะ แล้วก็มันจะมีขับ สี่ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ขับ สี่ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะคะ ก็มีความต่างกันในเรื่องของขับ สอง กับขับ สี่ นะคะ sunroof moonroof มีให้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ panoramic moonroof นั่นเองนะคะสำหรับการตกแต่งนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ไฟหน้ายังไม่ใช่ matrix นะ ไฟหน้ายังเป็น multi นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แต่ไฟ daytime นะคะ ไฟส่องสว่างกลางวันนะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะโคมไฟ C-clamp จากโรงงานแบบนี้นะคะ แล้วก็สำหรับด้านหน้านะคะ มีการเปลี่ยนเข้ามานะคะ นี่เข้าตัวรถเลยนะคะแรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ เป็น bi-turbo นะคะ หรือว่าโบคู่นั่นเอง ตัวนี้เข้าเซตมานะคะ เป็นชุด Raptor ได้ก็คือได้ทั้งตัวกระจังกระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เขาเรียกว่ากันชนเขาเรียกจะเรียกว่าอะไรนะกันชนหน้าเออหรือว่าสเกิร์ตอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเรียกเลยเนาะด้านหน้านะคะ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ มีมาให้ครบเลยเซตเลยทั้งเซตเลยนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ตรงนี้นะคะทำความสะอาดด้วยที่ฉีดทำความสะอาดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มาคู่กันเลยแล้วก็ตัวไฟตรงนี้นะคะ จริงๆลูกค้าติดตั้งเพิ่มจะใส่ไฟตรงนี้ก็ได้นะคะ แอล อี ดี นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แต่ว่าคราวนี้ลูกค้าน่าจะไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ไม่อยากให้มีปัญหากับตัวเครื่องยนต์นะคะ เขาก็เลยไม่ต่อจริงๆเราต่อเข้ากับกล่องฟิวนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวไฟนะคะ ไฟหน้าอะไรพวกนี้ไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวเลยนะอ่าเรียบร้อยนะคะ การตกแต่งนะคะจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เป็นฟอนต์แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นรังผึ้งที่ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะสำหรับเซ็นเซอร์นะคะ มีให้นะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้าง มีครบเลยนะคะ แล้วก็เออด้านล่างนะคะ กล่องเรดาร์นะคะ ออปชั่นจะเยอะมากๆเลยนะคะ จะทยอยทยอยแจ้งนะคะ ถ้าไหนข้ามไปต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นกล่องเรดาร์นะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะทำงานควบคู่กับตัวเซ็นเซอร์ด้านบนตัวรถนะคะ ตรงกระจกนะที่เราเห็นนะคะคราวนี้จะมอมแมมหน่อยนะ เพราะว่าจะรีวิวก่อนนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่แต่งไม่ได้ไม่เขาเรียกอะไรไม่ได้ล้างนั่นเองนะคะล้างขัดเคลือบยางเลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านบนเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัวนี้มีตัวช่วยเบรกด้านหน้านะคะ ช่วยเบรกด้านท้ายนะคะ แล้วก็มีป้องกันรถให้อยู่ในเลนนะคะ แล้วก็การรถออกนอกเลน เวลาเราออกเลนโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะคะ รถมันจะดึง จะดึงให้อยู่ในเลนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรนะ พวงมาลัยนะคะ หรือว่าอัตราการเหยียบคันเร่งนะคะ ตัวนี้ก็แปรผันตามการใช้งานเช่นกันนะคะ อย่างเช่นตัวไฟตัดหมอกด้วย ไฟตัดหมอกนะคะ เวลาเราหักพวงมาลัยไปซ้าย มันติดไฟซ้ายนะ ฝั่งซ้ายทั้งท้ายทั้งทั้งข้างท้ายและข้างหน้าเลยนะ เราหักไปขวาเราก็จะติดฝั่งขวานะคะ ลูกค้าไฟมันไม่ได้เสียนะ เออ มันใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็สำหรับอัตราการเหยียบคันเร่งนะคะ ขึ้นอยู่พวงมาลัยเนี่ยมันจะหนักจะเบาขึ้นอยู่กับอัตราการเหยียบคันเร่งด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวหลายอย่างเลยมันมันสัมพันธ์กันหมด อย่างเช่นพวงมาลัย ถ้าเราใช้เหยียบคันเร่งในความเร็วสูงนะคะพวงมาลัยจะหนักจะหนืดนะคะ แล้วก็ถ้าสำหรับเราใช้วิ่งชิวๆขับชิวๆนะคะพวงมาลัยจะเบานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับไฟหน้าอีกนะคะสำหรับไฟหน้านะคะลำแสงแสงไฟนะคะ มันจะมีความเข้มข้นตามการเหยียบอัตราการเหยียบคันเร่งเช่นกันนะคะ อ่ะไปหมดแล้วเนาะไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะคะมาด้านข้างเลยค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็เช่นกันนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะคะ ก็ตัวนี้ทำงานอัตโนมัติมาเช่นกันนะคะ แล้วก็สำหรับด้านข้างซุ้มล้อนะคะ มากับกับเซตเลยนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ แล้วก็นี่ signature ของของคันนี้เลยนะคะ ที่อยากจะ ให้ลูกค้าดูก็คือสามารถใส่กับยาง Raptor ได้นะคะ ยาง บี เอฟ นะ มีลูกค้าหลายคนลุงเคยส่งมอบอ่า สปอร์ตนะคะ Everest Sport นะ ตัวนั้นใส่แค่ยาง บี เอฟ แต่ตัวนี้สังเกตให้ดีนะคะ มาทั้งชุดเลยนะคะ กว่าจะจองได้นะ คือใช้เวลาใช้เวลาสักพักหนึ่งนะ เออนะคะ เพราะว่าลูกค้า Raptor ก็ไม่ค่อยจะถอดเลยนะคะ อันนี้จองคิวมาตั้งนานกว่าจะได้เนาะ มาทั้งเซตเลยค่ะ ก็จะเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ เดี๋ยวลุงดูให้ก่อน หาก่อน อ่าจะเป็น สองแปดห้า นะคะ ทับเจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบเจ็ด แต่ตรงนี้ดอกยางคือค่อนข้างที่จะพร้อมลุยมากๆ เป็นสายออฟโรดเลยนะคะ มาช่วงล่างบ้างค่ะ เป็นปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นเสริมครีบระบายความร้อนนะคะ ตัวนี้ให้มาครบเลยนะคะ แก้มข้างค่ะ จะเป็น bi-turbo นะคะ ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ เป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วทั้งหมดนะคะ สามารถวิ่งระยะไกล ขับระยะไกลโดยที่ไม่ต้องจอดพักเครื่องอะไรเลยนะคะ ตัวนี้ก็ตัวเครื่องยนต์นะคะจะไม่ได้ดับในทันทีนะคะ ก็จะมีการวอร์มเครื่องก่อนนะคะ หรือระบายความร้อนก่อนนะคะ มาด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อ่าแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านข้างจะมีเฉพาะตัวไทเทเนียมเท่านั้นนะคะ การตกแต่งจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เป็น signature ของรุ่นเลยนะคะ นี่นะคะเสา A เสา B เสา C นะคะ แล้วก็กระจกนะคะ แล้วก็ตัว อะคริลิกด้านข้างเบ้ามือจับเป็นสีโครเมียมหมดเลยนะคะตอนนี้ก็เพิ่มความ เขาเรียกว่าโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ เป็น signature ของเขานะคะ ตัวนี้ blind spot ติดมาให้เรียบร้อย blind spot ทำงานควบคู่กับไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็แจ้งเตือนเวลารถมาจากด้านหลังนั่นเองนะคะ จะแจ้งเตือนไฟสีส้มสองข้างเลยนะคะ มา เบ้ามือจับนะคะ เป็น smart keyless ค่ะ กระจกติดให้เรียบร้อยนะไม่ใช่กระจกฟิล์มฟิล์มติดให้เรียบร้อยนะคะ เป็นเซรามิกรอบคันค่ะ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะกันสาดค่ะกันสาดติดตั้งเพิ่มนะคะ แต่ราวหลังคามีมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะอะคริลิกมีให้นะคะสำหรับตัว signature ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวบันไดนะคะ บันไดที่เป็นสี two-tone นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเฉพาะรุ่นเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นกระบะก็จะมีตั้งแต่ตัว Wildtrak ขึ้นไปนะคะสี two-tone แบบนี้นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ มาช่วงล่างของเขาจะเป็นวัดลิงก์นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ลิงก์นะคะ จากถ้าเป็นค่ายอื่นเทียบกันนะคะ ของเขาจะมี สี่ มี สาม แล้วแต่แต่ของเรามีถึง ห้า นะคะ ซึ่งความปลอดภัยหรือว่าระบบความแม่นยำนะคะ ความเสถียรนะคะ ของเราค่อนข้างจะล้ำนะคะ ถ้าใครใช้ฟอร์ดอยู่จะรู้เลยนะคะ เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยค่ะค่ะอ่าแล้วก็มามาด้านหลังเลย ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ให้มาเต็มอยู่แล้วนะคะกัน เขาเรียกอะไรกันด้านหลังนะคะ ช่วยช่วยเขาเรียกอะไรนะเวลามีวัตถุหรือว่ามีเด็กเดินข้ามนะเขาก็จะมีเบรกอัตโนมัติให้นะคะสำหรับด้านท้ายค่ะ การตกแต่งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดนะคะสี่จุดเลยนะคะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องกะระยะจอทำงานควบคู่กับจอ สิบสอง นิ้วด้านในนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ signature อ่าเดี๋ยวเปิดให้ ฝั่งที่เปิดนะคะ จริงๆเขาเป็น kick sensor ได้นะแต่ต้องมีกุญแจแล้วก็เตะเปิดเตะปิดอย่างนี้เนาะแต่ว่าไม่ได้ถือกุญแจมานะคะ เราจะเปิดจากตรงนี้นะคะข้างๆกล้องอยู่ฝั่งขวามือนะ เปิดขึ้นไปนะคะ เรามาดูด้านหลัง อ่ะอันนี้ก็คือของอยู่เต็มเลยนะคะ มาครบเลยนะคะ ตัวนี้ก็ปูพรมมาให้เรียบร้อยนะคะ ของที่เราใส่เราสามารถปรับปรับเบาะแบบราบแบบนี้แล้วใส่ของอันนี้คือกระจังหน้านะ กระจังหน้าทั้งชิ้นเลยนะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ เออนะคะ กว้างมากๆนะคะ ถ้าในรุ่นเดียวกันนะคะเจ็ดที่นั่งของฟอร์ดขึ้นอันดับหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความกว้างนะคะ ความจุของนะคะอ่ะแล้วก็ด้านข้างค่ะ ตรงปรับพับตอนที่สามเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างนะคะ นี่นะคะ การด้านในนะคะ ลองดูหลังคามูรูฟเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน ตรงนี้นะคะ เวลาปิดนะคะ ปิดตรงนี้นะคะ แต่เวลาเรากดลงมานะคะ ถ้าสมมุติว่ามีวัตถุหรือว่าสิ่งของอะค่ะเขาจะเด้งกลับ อันนี้คือระบบความปลอดภัยของรุ่นนะคะอ่าแล้วก็ปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ามีดูความ smooth อ่าเห็นไหม ปึ๊บนะคะไล่ฝ้ามีนะคะ แล้วก็ตัวที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ไฟเบรกตรงที่สามค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ ตอนสองตอนสามไม่ได้ดูแล้วนะ ดูจากข้างหลังมาแล้ว เราดูข้างหน้านะคะเบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะคะแปดทิศทางอ่าแอร์แบ็กมีทั้งหมดเจ็ดจุดนะคะ อ่ามีคู่หน้ามีหัวเข่านะคะม่านบังนะคะ แล้วก็มีคู่อ่าเขาเรียกนะม่านบัง แล้วก็มีตัวด้านหลังนะคะอ่าหน้าจอนะคะที่เราเห็นเป็นไฟสีฟ้าก่อนนะคะ เป็นไฟ ambient light นะคะอ่ามาพร้อมกับตัวลายไม้นะคะ การตกแต่งสำหรับหน้าจอค่ะเป็น สิบสอง นิ้วค่ะจอกลางนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Ford Pass ใช้งานได้นะคะอ่าแอร์แยกซ้ายขวานะคะ ปรับได้นะคะโหลด Ford Pass ใช้งานก็คือสั่งงานผ่านมือถือสตาร์ทรถวอร์มเครื่องนะคะ เช็คพิกัดรถนะคะ หรือว่านัดหมายเข้าสู่บริการได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ Wireless Charger ค่ะ แท่นชาร์จไร้สายวางได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่พอนะคะ มีช่องชาร์จไฟให้อีก สอง ช่องนะคะ ช่อง ยู เอส บี มีทั้งหมด สี่ จุดนะคะในรุ่นนะคะสำหรับหัวเกียร์นะคะ เป็น สิบ speed อัตโนมัติค่ะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าออโต้โฮนะคะ แล้วก็ช่องวางแก้ว สอง ช่อง อ่ะ เรียบร้อย ขยับมาที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นอ่าเป็นไฟฟ้าอย่างที่ลูกบอกไปเมื่อกี้นะคะ แปรผันตามอัตราการเหยียบคันเร่งด้วยนะคะ ตอนนี้ก็หนักเบาขึ้นอยู่กับเท้าเราเลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็น Adaptive Cruise Control ค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ เป็นหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาดอ่าสิบ นิ้วนะคะ อ่าไปไหนละ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะจำผิดเป็นของสปอร์ตนะคะ ตอนนี้ก็สั่งงานได้หมดเลยนะคะ แจ้งการเตือนนะคะ เดี๋ยวนะ กดให้ อืมนะคะ หน้าจอก็จะเป็นสีเป็นภาพสีภาษาไทยใช้งานง่ายนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ กุญแจเป็นรีโมทแบบ สอง ดอกนะคะ อ่าแล้วก็พวงมาลัยปรับระดับได้นะคะ ปุ่ม push start อยู่ขวามือนะคะ แผงไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการตกแต่งนะคะ แล้วก็ เออจริงๆแล้วมันพูดไม่หมดแหละ ยังพูดไม่หมดเลยนะคะ ช่องชาร์จไฟช่องเสียบ กล้องนะคะ ทุกอย่างมีให้หมดเลยนะคะ แต่ว่าลุงอาจจะพูดไม่หมดเพราะอันนี้ก็กินเวลาประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ บางทีลูกค้าไม่ได้แบบต้องการรายละเอียดลึกขนาดนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าพาชมรอบคัน พาชมชุดแต่งนะคะ แล้วก็signature จุดเด่นๆนะคะ หรือว่าแบบ เป็นเขาเรียกกิมมิคของเขาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักมาส่วนตัวได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 นะคะ add ไลน์ก็ได้เบอร์นี้นะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรุ่นนะคะ เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หนึ่งจุดสามเก้า หนึ่งจุดสามเก้า ในขณะที่ตอนนี้คือ หนึ่ง คือราคารถปรับขึ้น สอง คือดอกเบี้ยปรับขึ้นเรายังให้ หนึ่งจุดสามเก้า เงื่อนไขก็ทักเข้ามาถามได้เลยค่ะ ใครอยากดาวน์เท่าไหร่ ใครอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดค่ะ คือเสียงดังมากอีกแล้ว ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแต่อาชีพด้วย แล้วแต่แล้วแต่รายได้ แล้วแต่ประวัติลูกค้าออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ แล้วก็โปรชุดแต่งนะคะ ตอนนี้นะคะ เอเวอเรสต์ทุกรุ่น ทุกรุ่นนะคะ ย้ำ ถ้าลูกค้าไม่รับส่วนลด ถ้าลูกค้ารับส่วนลดก็จะได้เป็นส่วนลด ถ้าลูกค้ารับชุดแต่งก็จะได้เป็นชุดแต่งวิกเตอร์ เออ นะคะ บอกแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ลุงฝากนะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ